ครับสวัสดีครับ
อ่าอาคลิปหน่อยอาคลิปหน่อย นี่พี่หมานคุมเองเลยเนี่ย
ครับคุมเองเลยครับ
แต่น้ำหนักไม่มีปัญหาอยู่แล้วร้อยสิบหกแต่ฝนตกนะพี่วันสองวันนี้
ไม่มีครับ ก็นี่ไงเหลืออยู่ในแค่โลกว่า
อ่าชกชกพรุ่งนี้นะพี่นะ
ครับผม ครับผม
ตอนนี้เหลืออีกโลกว่าๆก็ตีสักสองปอนด์
ครับผม
โลนึงก็สองปอนด์พรุ่งนี้ขึ้นชกกับวุฒิกร
ใช่ครับ
เป็นไงพี่ถึงจุดนี้แล้วตัดเชือกแล้ว
ใช่ครับก็
ชนะเข้าชิง
ชนะเข้าชิงครับผมก็ต้องบอกว่า เราก็เตรียมตัวมาดีนะครับก็ไม่ได้ประมาทวุฒิกร
ครับ อืม
นะครับแต่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะผ่านเข้าทะลุรอบชิงได้
ครับ
ครับผม
ร้อยสิบหกก็กินอิ่มนอนหลับ
ใช่ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่บนเวทีนะพี่หมานนะ
ใช่ถูกต้องครับอยู่บนเวทีครับ
อ่า แล้วพรุ่งนี้ถอดมงคลไหมพี่
อะไรนะครับ
พรุ่งนี้พี่ไปถอดมงคลไหม
ไปครับ
ครับ มีอะไรอยากจะฝาก เอฟ ซี ไหมพี่
ครับก็จะให้น้องทำให้เต็มที่ครับจะ
ครับ
ให้เดินลุยเดินตามสไตล์น้องเขาเลย
อ่า
นะครับจะให้เป็นมวยบู๊ดุดันตามตามสไตล์น้องเขาที่
ครับ
เราชอบมวยประเภทนี้
อ่า
นะก็บอกสอนน้องตลอดว่าจะต่อยให้คนชอบจะต่อยให้คนรักอ่ะมวยก็ต้องประมาณนี้นะ
ครับ แพ้แพ้ชนะเกมกีฬาแต่ว่าขอให้มันติดตามแฟนมวย
ใช่ครับ ถูกต้องครับขอให้ติดตามแฟนมวยแล้วเขาจะติดตามเอง
โอเค
ครับผม
อ่านี่ก็เสี่ยสมานบุญยอนะครับ พรุ่งนี้ลุ้นกันนะครับนี่คือเพชรสังวาลย์ ส.กาแฟมวยไทย